Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับผม ก็คลิปนี้ลองใช้ไมค์ตัวใหม่หน่อยนะครับ ซื้อมา 290 บาท ดูซิว่าจะสู้ไมค์ราคา 59 บาทได้หรือเปล่านะครับ เป็นไมค์ที่เสียบตูด iPhone นั่นแหละนะ เพราะว่าต้องลองเทสก่อนครับ บางทียี่ห้อเดียวกันแต่ว่าเป็นของจีนแบบนี้มันใช้งานจริงไม่ได้ครับ บางตัวซื้อมาแล้วแบบไมค์ช็อตไง วันนี้เราอยู่ที่ด่าน Metal Slug นะทุกคน แต่ว่าเป็นอีกด่านหนึ่งนะครับ เป็นด่านจริงๆอ่ะเราควรเล่นด่านนี้ก่อนที่จะเล่นด่าน Super Metal Slug นะ รู้ไหม แต่ผมดันไปเล่นโหมดยากซะก่อนครับ ด่านยากซะก่อนก็เลยไหนๆเราก็ผ่านด่านยากมาแล้วเราก็ลองเล่นด่านง่ายๆกันดูบ้างแล้วกันนะ ก็คือด่านนี้นั่นเองนะครับ รู้สึกว่าในหนึ่งด่านเนี่ย ด่านใหญ่จะมี3ด่านย่อยนะ แล้วก็มี4มงกุฎอีกเช่นเคย เดี๋ยวในเมื่อมันมีด่านน้อยแบบนี้ เดี๋ยวผมเล่น4มงกุฎให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเล่นทุกมงกุฎเลยนะ เซตแมวที่ผมเอามาใช้งานนะครับ ก็จะมีแมวแซมบ้า แมวราเมนนะครับ แมวบอส มีแมวส่งของ เอ๊ะผมเอามือปืนซุ่มยิงมาทำไม เอามาผลักเหรอ ได้มั้ง <laughs> มีแมวโบชิร่างแรกนะครับ แมวรถเข็น แมวไซเบอร์พลังครับ กองยองนี่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่า monster ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นธาตุขาวเนาะ และตัวสุดท้ายก็คือ ผมเอาตัวอะไรมา เคสลี่นะครับ นี่แป๊บเดียวเห็นไหม แค่แนะนำทีมไปก็คือเล่นมาถึงด่าน3แล้ว ไม่ได้ยากมากทุกคน เล่นได้สบายๆนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มด้วยทุกคนนะ แต่ผมจะเอาเขาเรียกอะไรอะเอาตั๋วแลสุ่ม เพื่อที่จะหาตัวแลสักตัวหนึ่งมาไว้ประดับพอร์ตให้เรารู้ว่าเราก็เคยผ่านอีเวนต์นี้มาแล้วครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ฮยาคุทามะทาโร่มาแล้วนะ ก็คือตัวคนแก่ผมยาวที่ส่วนใหญ่จะเป็นภาระให้เราไปช่วยเหลือตลอดนะ <laughs> แต่ว่ารอบนี้เราก็อยากจะลองไปสุ่มดูว่าเราจะได้ตัวดีๆบ้างไหมนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นตัวแรมันก็ไม่น่าจะออกยากมั้งนะสำหรับ ตัวละครฝั่งดีนะครับ ที่ตอนนี้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ พวกมนุษย์ ทหารต่างๆนะ ขอเปลี่ยนเป็น2ดาว มาลุยกันต่อครับ ด่านเดิมนั่นแหละ ความยากก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึง นะครับ กำลังลุ้นด้วยแหละว่าเสียงไมค์วันนี้จะโอเคหรือเปล่า <laughs> ลองดูครับ ถ้าใช้ไม่ดีก็เดี๋ยวผมจะบล็อกร้านนี้ไปเลย แต่ถ้าใช้ดีเดี๋ยวผมค่อย ไปหาดูครับว่าร้านไหน สั่งมาจาก Shopee นะ คือมันเป็นเครื่องมือทำมาหากินนะเราก็ต้องลงทุนกันนิดนึงครับ มีใครแบบใช้ไมค์ดีๆที่ใช้กับ iPhone แล้วแนะนำบ้างไหม ไมค์ไวเลสก็ได้ครับ ราคาขอไม่แรงมากขอไม่เกิน 1,000 นะ กำลังดี อันนี้ก็ราคาแพงอยู่นะ <laughs> ไม่อันก่อนก็คือซื้อมา 59 บาทเสียงดีมากนะครับ แต่ว่า ซื้อมา2ตัวไง ตัวแรกช็อตไปแล้วใช่ไหม ก็เลยเปลี่ยนไมค์ไปมาเปลี่ยนมาลองซื้อตัวนี้มา ไม่แน่ใจว่าจะมีเสียงช็อตหรือเสียงมันจะดีสู้กับคลิปเก่าได้หรือเปล่านะครับ แล้วทำไมคลิปนี้ไปพูดเรื่องไมค์ล่ะ ต้องด่านนี้สิ Attack on Hug Hermit เหรอ ระดับ2ดาวก็ไม่ได้ยากมากนะ หรือว่า <laughs> เลเวลแมวเรามันเยอะเกินไป แต่ผมว่านะ ถ้าเป็นด่านธรรมดาแบบนี้ครับ ที่ไม่ใช่ super metal slug นะ ผมว่ามือใหม่เล่นด่าน Metal Slug Defense นะครับ ได้สบายๆเลย แต่ถ้าไปเล่นซูเปอร์ ถ้าเป็นด่านซูเปอร์เนี่ย ผมว่า3กะโหลกอะ3มงกุฎอะนะ ก็ยังเล่นสบายๆอยู่นะสำหรับมือใหม่ แต่พอไปเป็น4ดาวหรือ4มงกุฎเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะเริ่มยากแล้ว เพราะว่ามันต้องใช้แมวพิเศษกับแมวแรไง ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่ ตอนผมเป็นมือใหม่ ตอนนี้ก็ยังเป็นมือใหม่มั้ง <laughs> แมวผมยัง จัดทับแล้วรู้สึกว่ายังสู้ไม่ค่อยจะไหวเลยนะ แต่จริงๆเห็นในกลุ่มเขาก็บ่นกันหลายคนนะว่ายาก เฮ้ยภารกิจสำเร็จหลายหลายอันแล้วเนี่ย ได้ของอะไรฟรีหรือเปล่า เฮ้ยได้ตั๋วแรก1ใบ สุ่มแน่ๆจ้าวันนี้ ก็เดี๋ยวตอนสุ่มเนี่ย จะสุ่มแบบอันนี้เลยนะ ถ้าอันไหนที่ไม่ได้ตัวใหม่ผมตัดทิ้งไปเลย <laughs> มันจะดูเกลือใช่ไหม แต่ถ้าได้ตัวไหนตัวดีๆมาเราก็จะเอามาลงนะครับ หมายถึงคลิปนี้นะ ไม่ใช่ทุกคลิปนะครับ ดูซิว่า Uber จะมาไหม แต่ดวงผมมันไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าได้ rare มา super rare มาที่มันเป็นตัวเกี่ยวกับตัวละครในเกมนี้นะครับ ในเกม Metal Slug ก็ เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูแล้วกัน เพราะว่าใจผมก็อยากได้ไง มันเป็นตัวละครที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร ในความทรงจำ เพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ติดเกมนี้ มาก นะครับ เล่นกับพี่เล่นกับน้องอะนะ ไปจัดการเอเลี่ยนกันนะ Heavy Machine Gun ใช่ไหม มันพูดประมาณนี้ป่ะ แต่ผม <laughs> เรียงประโยคไม่ถูกอะใช้คำไม่ถูก Attack on Hug Hermes อันนี้3กะโหลกเรียง โมตโมลืมดูเลย แต่จริงๆเราเปลี่ยนจากแมว ไอเนี้ย แมวแซมบ้าไปเป็นแมวโมฮอคก็ได้นะ วิ่งไวด้วย แต่พอดีผมขี้เกียจเปลี่ยนแล้วไงก็ใช้ทีมนี้มาแล้วก็ใช้ทีมนี้เลยละกันครับ ดูเห็นไหม ได้แมวซุ่มยิงโอเค เพราะว่าช่วงนี้ใช้แมวซุ่มยิงกับแมวเศรษฐีไปเยอะมากนะครับ ด่านที่3แล้ว พลังงานหมดไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้ พลังงานผมเต็มเปี่ยมบอกเลย ดูดิ เจอแมวส่งของไปง่ายมากอะ แล้วตอนที่เราไปเล่นด่านซูเปอร์ทำไม <laughs> มันต่างกันเยอะเหมือนกันนะ ด่านซูเปอร์นี่คือแบบ บอส ให้เราไปเล่น เราจะเจอบอสตัวนี้ด่านไหนนะ ผมลืมแล้วเนี่ย ในเกม Metal Slug นะครับ อยากกลับไปเล่นเลยอ่ะ เห็นแล้วอยากกลับไปเล่นจริงๆ จริงๆไอตัวซอมบี้ตัวนี้ เดี๋ยวนะมันจะมีด่านพวกมัมมี่ด้วยนะ ด่านที่ผมชอบที่สุดก็คือด่านมัมมี่ เพราะว่าเวลาเราโดนไอจาก มัมมี่นะ เราก็จะแปลงร่างเป็นมัมมี่ ด่านนั้นอะ ตัวแมว โอเค ตัวแรก1ใบด้วยครับ ต่อไป เมื่อกี้เรา2หรือ3กะโหลก 3 นี่แหละ ความยาก พิเศษอะไรอีกแล้วทุกคน ต้องเอาแมวที่เราไม่ได้ใช้นะครับ หรือใช้ไม่ได้ออกก่อน แล้วก็เอาแมวที่ เราสามารถใช้ได้มาเข้าร่วมทีมนะ ทำไมเกรดเสียงไมค์มันไม่ดังเลยวะ <laughs> มันขึ้นไม่สูงเลยอะ อย่าบอกนะว่าใช้ไมค์นี้ใช้ไม่ได้หรือเปล่า ถ้าสู้ไม้59 บาทไม่ได้เดี๋ยวผมไป แต่ร้านนั้นที่ผมซื้อไม้มาคือ มันหายไปแล้วอ่ะ <laughs> เขาปิดร้านไปแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้ มา เอาอีกสัก แมวอะไรดีวะ จอมเวทปีศาจไหม เซเลอร์มูนของเรานั่นแหละ แปลงร่างเป็นจอมเวทปีศาจนะ จากองค์เมลจิ แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูน แล้วจากเซเลอร์มูนแปลงร่างเป็น แมวปีศาจ แมวบันโดล่านะครับ ในการ์ตูน เอ้ย ไม่ใช่ในการ์ตูนนี่ ในขบวนการเซนไต จูเรนเจอร์นะ จูเรนจา จูเรนจา มา ดูซิว่าผมจะผ่านไปได้ง่ายๆไหม หรือจะต้องใช้เวลาในการเล่นพักใหญ่เหมือนกับด่าน Super Metal Slug Defense นะครับ ไปเลย เอเลี่ยนมันโจมตียังไง ยังไม่เคยเห็นมันโจมตีเลย <laughs> ปกติเวลายิงปืนมันจะมีแบบเม็ดอะไรออกมา โดนมันยิงดิ เอ้า <laughs> ยังไม่ทันเห็นเลยโดนแมวส่งของตูมใส่ไปแล้ว มันง่ายกว่าที่คิด มันง่ายแบบ มันง่ายกว่าที่คิดอะ ด่านที่2ครับ ในโหมด 4 มงกุฎ ตัวนี้เลยกัน ปุ๊บ ปุ๊บ มันขึ้นที่เร็วมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย สติ๊กแมนถือปืนเนี่ย รู้สึกว่าจะมีคอมโบกับ แมวซอมบี้นะครับ แต่แมวซอมบี้มันเดินช้าไง เริ่มถึกแล้วนะตัวนี้ มันคือปูเสฉวนที่มีป้อมปืนอยู่ข้างหลัง โอเค เรียบร้อยครับ แบบนี้ชนะแน่นอน ก็จะเหลืออีกหนึ่งด่านนะ ด่านสุดท้ายนี่แหละน่าจะยาก โอ้ย XP บาร์เลย เอาไปอัพตัวไหนดีเนาะ Jupiter King Convoy Convoy ตัว Y ใช่ไหม โอเค ดูในแอป CapCut แล้วดูมันตัวเล็กๆ เห็นไหมมันเริ่มถึกขึ้นนะ ปกติเจอสติ๊กแมนของผมไปตุยนะ เฮ้ยแต่จะถ้าสังเกตดีๆนะแมวเราตัวใหญ่กว่าคนอีกนะเห็นปะ <laughs> แมวเราตัวใหญ่กว่าคนเนี่ย อ้วนกว่าคนด้วยนะ เนี่ยถ้าจะสุ่มจริงๆขอไอ้ตัวนี้ได้ไหมไอ้ตัวถือปืนกลเนี่ยหรือไม่ก็ตัวละครทั้ง4ตัว หลักก็ได้นะ ขอใครนะ <laughs> มันจะใจดีกับเราเหรอเกมนี้ ใจดีอยู่แล้วแจกของตั้งเยอะแยะเห็นเปล่าอยู่ที่ดวงด้วย เฮ้ยแต่ว่า rare มันออกง่ายกว่า uber นะ ใช่ป่ะ rare มันออกง่ายกว่า uber เยอะ สรุป rare ออกก็จริงแต่ว่าไม่ได้ออกตัวนั้นเลย ออกแต่ตัวอื่นตัวที่เรามีแล้วเท่านั้นเลย ชนะครับแบบนี้ชนะแน่นอน ลองดูทัพแมวเราดิขนไปขนาดนี้นะ ง่ายกว่าด่านซูเปอร์เยอะมากๆครับดังนั้นถ้าใครเพิ่งเข้าเกมมาแล้วก็ยังไม่ได้เล่นด่าน Metal Slug นะก็ ลองเล่นด่านอันที่2ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเล่นด่านอันบนนะที่มันเขียนซูเปอร์อันนั้นโหดจริง โหดจริงโหดจังมากนะครับ อันนี้เล่นง่ายแล้วก็เหมาะกับมือใหม่ด้วยนะ ปิ๊บ เห็นไหมจะโจมตี เนี่ยแล้วพอเราต้องมาใช้แมวพิเศษกับแมวแรซึ่งอย่างที่บอกว่าผมไม่ค่อยได้อัพเลเวลเท่าไหร่อ่ะ บางตัวยังเลเวล20อยู่เลย ที่เอามาใช้นะครับ คงต้องอัพเพิ่ม บ้างอะไรบ้างแล้วล่ะ ต้องไปเก็บตาแมวเพิ่มนะเพื่อมาอัปเกรดนะครับ โอเคน่าจะชนะแล้วแบบนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปก็ก่อนจะจบเดี๋ยวเราไปสุ่มกันครับดูซิว่าจะได้ตัวอะไรเพิ่มมาบ้าง ขอ uber ก็ได้ขอ rare ก็ได้นะขอให้เป็นตัวใหม่นะครับ แค่ประดับพอร์ตพอ มา สุ่มเลยนะเฮ้ยอย่าเพิ่งขอดูก่อนมีตัวอะไรบ้าง โอ้เนี่ยเห็นไหม rare ตั้ง 70% uber 5% นะครับ ไอตัวนี้อยู่ super rare รถถัง อ่ะสุ่มเลยดีกว่า มา เทเด เฮ้ยทำไมมีกระแสไฟฟ้าด้วยอ่ะ เฮ้ย uber จะได้ใช้หรือเปล่า เห็นหลายคนบอกว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไฮโดนะครับ ตัวไฮโด เก่งกับอะไรอะ Strong of Forcing มันเก่งกับตัวอะไรวะที่ไหนวะ เนี่ยดูดิไม่ได้ตัวพวกนี้เลย โอเคทุกคนไปแล้วนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ถ้าไม่ดีก็แค่หันหลังกลับ ต่างคนต่างเดินไปเผชิญทางใครทางมันไม่ต้องยุ่งเกี่ยว ฉันคนนี้เกิดมาก็แค่ตัวคนเดียวเลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหรมันธรรมดา